ข้อที่ 21 นะคะ บอกว่า you lost your way on a busy road. You lost your way คือคุณหลงทางค่ะ และถนนนั้นก็เป็น busy road ซะด้วยสิ เป็นถนนที่มีรถพลุกพล่านนะ รถเยอะเชียวการจราจรก็แน่นหนานะคะ เขาบอกว่า what the best action to take? Best action คือสิ่งที่จะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำเวลาเราหลงทาง คืออะไร ข้อ A บอกว่า stop at traffic lights and ask pedestrian ก็ขับไปแล้วก็ไปหยุดที่ stop ก็คือหยุดสัญญาณไฟจราจรนะคะ แล้วก็ถาม pedestrian ถามคนแถวนั้นถามคนเดิน ข้อ B บอกว่า shout to other drivers to ask them the way. Busy road ใช่ไหมถนนมันรถเยอะนี่ เพราะฉะนั้น shout out คือตะโกนถามไอ้รถข้างๆเลย เอ้ย จะไปตลาดอะไปยังไง นะคะ เออ ข้อ C บอกว่า turn into a side road, stop and check a map. ให้เลี้ยวไปที่ side road side road ก็คือถนนข้างทางนะคะ ก็คือแบบเป็นซอยข้างๆ หยุดรถแล้วก็ดูแผนที่นะ ข้อ D บอกว่า check a map เราขับขับอยู่ถนนเนี่ยมัน busy เหลือเกิน ให้เปิด map เลย เปิดแผนที่เลย แล้วก็ keep going with the traffic flow คือไม่ได้ทำอะไรก็คือเราหลงอะแต่ว่ารถมันเดินหน้าไปแล้วก็ขับไปอีถนนนี่แหละหลงยังไงก็ขับเดินหน้าไประหว่างนี้ก็เช็คแผนที่ไปด้วย ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราขับอยู่แล้วเราก็ไปเช็คแผนที่ เราก็ไม่ได้สนใจถนนข้างหน้า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะไม่ถูก ข้อที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดก็คือเลี้ยวไปค่ะ เลี้ยวไปซอยข้างๆ หยุดรถแล้วเราก็ดูแผนที่เท่านั้นเอง 22 ถามว่า when do windscreen pillars cause a serious obstruction to your view? Windscreen pillar ก็คือขอบกระจกรถนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด serious obstruction คือไปบดบังการมองเห็นของคุณแบบ serious คือแบบอย่างหนักหนาสาหัสเลย เมื่อไหร่ when อ่ะ มาดูรูปกันนิดหนึ่ง นี่แหละค่ะ ไอตัว windscreen pillar เนี่ยแหละนะคะ ไอตัวนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่า windscreen pillar ข้อแรกบอกว่า when you are driving on a motorway เมื่อคุณขับรถอยู่ที่ถนนมอเตอร์เวย์ ข้อ B when you are driving on a dual carriageway เมื่อคุณขับรถอยู่ที่ถนนทางคู่ขนาน ข้อ C บอกว่า when you approaching a one way street ถนนที่เดินรถทางเดียว ข้อ D บอกว่า when you approaching a bend or junction เมื่อคุณขับไปที่ทางโค้งหรือว่าทางแยกนะคะเราดูดีๆ ถนนมอเตอร์เวย์นะคะ dual carriageway ทางคู่ขนาน แล้วก็ one way street มันเป็นถนนที่แบบว่า รถมันขับไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมคะ มันไม่มีรถที่สวนมา ก็ไม่ค่อยมีแยกอะไรด้วยนะคะ มันเป็นรถที่แบบเป็นในเส้นทางตรง เพราะฉะนั้นไอ้3ข้อนี้เนี่ยไม่ใช่คำตอบคือเมื่อคุณ approach ที่ bend ทางโค้งหรือว่าทางแยก เออเพราะว่าอะไร เวลามันเป็นทางแยกเนี่ยค่ะ แสดงว่ามันอาจจะมีรถหรือว่าจักรยานอะไรที่มันจะขับมาตรงนี้ใช่ไหมคะ มันเป็นทางแยกนี่ใช่ไหมตัว windscreen pillar ไอ้ตัวขอบกระจกเนี่ยค่ะ มันก็เลยอาจจะไปบังสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ตรงเนี้ยได้นะคะ ทางแยกนั้นคำตอบนะคะก็คือ when approaching a bend and junction นะคะ ข้อ 23 นะคะบอกว่า you can't see clearly behind when you reversing บอกคุณมองไม่เห็นนะ เมื่อคุณต้องการที่จะ reverse ก็คือถอยหลัง คุณมองไม่ค่อยเห็นเลย คุณควรทำอย่างไร ข้อ A บอกว่า open the window to look behind บอกให้เปิดกระจกดูดิ มองไม่เห็นก็เปิดกระจกดูเลย ข้อ B บอกว่า open the door บอกว่าเปิดกระจกอย่างเดียวไม่พอหรอกต้องเปิดประตูด้วย ข้อ B บอกให้เปิดประตู ข้อ A บอกว่าให้เปิดกระจก ข้อ C บอกว่า look in the near side mirror near side ก็คือกระจกทางด้านซ้ายนะคะ ก็คือใกล้กับ curb บอกว่าให้ดูกระจกซ้าย ข้อ D บอกว่า ask someone to guide you ถามหาคนช่วยดิคำตอบนะคะ คุณอาจจะเซอร์ไพรส์คำตอบคือ ask someone to guide you คุณอาจจะมีการขัดแย้งในหัวว่า ถ้าเกิดมันไม่มีคนอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะทำยังไงล่ะ แล้วใครจะช่วยล่ะ อย่าคิดมากใน choice A B C D เนี่ย อะไรที่มันดีที่สุด คำตอบคือ ask someone to guide you คือถาม มองไม่เห็นใช่ไหม ถามเฮ้ยช่วยหน่อยดิ หรือไม่เพื่อนอะลงไปดูท้ายให้หน่อยว่ามันใกล้จะชนประตูหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ถามค่ะ ถามว่าถ้าไม่มีคนโอเคไม่มีคนเดี๋ยวลงไปดูเองหรือดูกระจกเอาก็ได้นะแต่ว่าใน choice ใน 4 ข้อนี้ข้อที่มันดีที่สุดคือ ask someone to guide you ให้คนช่วยดูทางให้อย่าไปคิดมากว่าเดี๋ยวมันไม่มีคน ข้อ 24 What does the term blind spot mean for a driver? จุดบอดมันมีความหมายว่าอย่างไรสำหรับคนขับรถนะคะ ข้อแรกบอกว่า an area covered by your right hand mirror สิ่งที่ cover สิ่งที่มันอยู่ที่อะไรก็แล้วแต่ที่เรามองเห็นที่กระจกด้านขวา มันคือ blind spot ใช่หรือไม่ ข้อ B บอกว่า an area not cover ไม่ได้ cover ก็คือมองไม่เห็นด้วย your headlight ก็คือไฟหน้ารถ คุณนึกภาพตามถ้าเกิดว่าไฟหน้ารถแบบนี้ใช่ไหมเออเนี่ยเป็นจุดที่แบบไฟหน้ารถเราเห็นแสดงว่าไอ้จุดข้างนอกตรงนี้เนี่ยมองไม่เห็นมันคือ blind spot ใช่หรือไม่ ข้อ 3 บอกว่า an area covered by your left hand mirror พื้นที่ที่มองเห็นด้วยกระจกซ้าย ข้อแรกบอกว่าพื้นที่ที่มองเห็นด้วยกระจกขวาใช่ไหมคะ right hand mirror กระจกขวา ข้อ 4 บอกว่า left hand mirror คือกระจกซ้าย ข้อสุดท้ายบอกว่า an area not covered by your mirror จุดที่พื้นที่ที่มองไม่เห็นด้วยกระจกต่างหากล่ะ ที่มันคือ blind spot ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเอามาดูรูปกันนิดหนึ่ง blind spot ก็คือจุดที่คุณมองไม่เห็นด้วยกระจกทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะกระจกด้านซ้าย กระจกด้านขวา กระจกกลางนะคะอย่างในรูปเนี่ยมันเป็นรถบรรทุก เพราะฉะนั้นเขามองไม่เห็นคนหลังอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถธรรมดาที่มันมีกระจกอยู่ข้างหลังอะค่ะ เขาก็จะมองเห็นรถคันนี้ใช่ไหมคะทีนี้ไอ้ตัว blind spot นี่แหละค่ะ มันคือ blind spot คือสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยกระจก อย่างในรูปนี้นะคะ กระจกเขาก็จะมองกระจกข้างนะคะ เขาก็จะมองเห็นระยะแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยค่ะ คือจุดเนี้ยที่มันมองเห็น แสดงว่าสิ่งที่มันนอกเหนือจากกระจกอันนี้นะคะ มันคือ blind spot ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ย คนขับรถบรรทุกเขามองไม่เห็นนะ คนที่จะแซงมาอยู่จุดนี้ก็มองไม่เห็นด้วยเช่นกันนะคะคำว่า blind spot ก็คือ an area not covered by your mirror ก็คือพื้นที่ที่คุณไม่สามารถมองเห็นด้วยกระจกนะคะ ข้อ 25 นะคะบอกว่า what likely to happen if you use a hand-free phone while you are driving คุณจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณใช้โทรศัพท์มือถือแบบที่มันไม่ต้องใช้มือถืออะค่ะ ข้อแรกบอกว่า it will improve your safety คือมันจะช่วย improve คือทำให้มันดีขึ้น ความปลอดภัยของคุณมันจะดีขึ้น ข้อ B บอกว่า it will increase your concentration increase คือเพิ่มมากขึ้น concentration ก็คือสมาธิของคุณ ความสนใจในการขับรถของคุณมันจะดีขึ้น ข้อ C บอกว่า it will reduce your view การมองเห็นของคุณ reduce คือลดน้อยลง การมองเห็นของคุณมันจะลดน้อยลง มันเกี่ยวไหมคุณใช้โทรศัพท์มือถือกับการมองเห็นไม่เกี่ยวนะคะ ข้อสุดท้ายบอกว่า it will divert your attention divert คือมันจะดึงมันจะเปลี่ยนความสนใจของคุณ คุณขับรถอยู่คุณสนใจกับสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ พอคุณใช้โทรศัพท์ คุณพูดคุยโทรศัพท์ถึงแม้ว่า คุณจะไม่ได้ใช้มือถือถือก็ตาม ความสนใจของคุณมันก็จะถูกแบ่งไปนะ มันจะเปลี่ยนไป ยิ่งการบทสนทนามันเมามันแค่ไหนนะคะ ความสนใจของคุณมันก็จะดึงไปที่บทสนทนามากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นแบบมือถือ หรือว่าต่อบลูทูธขึ้นมา ความสนใจในการขับรถของคุณมัน divert คือมันเปลี่ยนแน่ มันเปลี่ยนจากถนนข้างหน้าเนี่ยไปอยู่ในบทสนทนา เพราะฉะนั้นคำตอบคือ อันนี้นะคะ มันจะไม่ improve your safety หรอก เพราะความสนใจของคุณมันถูกแบ่งไป เพราะฉะนั้น improve เนี่ยไม่ใช่ increase your concentration ก็ไม่ใช่ และการขับรถของคุณเนี่ย concentrate สมาธิในการขับรถของคุณมันจะถูกดึงไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ข้อที่ 26 นะคะ บอกว่า you are turning right onto a dual carriageway คือคุณต้องการที่จะเลี้ยวขวาค่ะ turning right คือเลี้ยวขวานะ onto a dual carriageway คือถนนทางคู่ขนาน What should you do before emerging ก่อนที่คุณจะเลี้ยว ก่อนที่คุณจะขับออกมา คุณควรทำอย่างไร เอาเดี๋ยวบีเอารูปให้ดูด้วยนะคะ คุณต้องการที่จะเลี้ยวขวาที่ถนนทางคู่ขนาน อันนี้เป็นถนนทางคู่ขนานสังเกตได้จากเลนนี้ไปนะคะ อีกเลนนี้ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งมันมีเกาะกลางถนนอยู่ตรงนี้นะคะ รถคันสีเงินนี่นะคะ คุณต้องการที่จะเลี้ยวขวา คุณต้องทำอย่างไร ข้อแรกบอกว่า stop apply handbrake and then select low gear ให้เราหยุดแล้วก็ดึง handbrake ขึ้น แล้วก็เลือกเกียร์ต่ำด้วยก็ฟังดูดีเนาะเออแต่ไม่จำเป็น คุณไม่จำเป็นต้องหยุด แล้วก็ apply handbrake เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยมันเป็น give way give way คือให้ทาง ถ้าไม่มีคนที่จะให้ทางก็ไม่จำเป็นต้องให้ทางนะคะ ข้อ B บอกว่า position your vehicle well to the left. Hang on a minute. คุณต้องการจะเลี้ยวขวาแล้วคุณไป position จับรถของคุณให้มันอยู่ทางด้านซ้ายประหนึ่งคุณจะเลี้ยวซ้าย ข้อนี้เนี่ยไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่าเวลาคุณต้องการที่จะเลี้ยวขวาเนี่ย คุณก็ต้อง position รถของคุณไปทางด้านขวา ข้อ C บอกว่า check that the central reservation is wide enough for your vehicle ดูซิว่าไอ้พื้นที่ตรงกลางตรงนี้เนี่ย มันเพียงพอที่คุณจะไปอยู่ไหม ถ้าเกิดว่ามันพอถนนอันนี้โล่งปุ๊บ ไม่มีรถคันสีแดง คุณก็ขับไปรอตรงนี้ค่ะ ตรงกลางได้ แล้วก็รอว่าถนนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันโล่งหรือยัง ถ้าเกิดว่าถนนอีกฝั่งหนึ่งโล่ง คุณก็จะได้เลี้ยวขวาไปได้อย่างปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่พอ คุณก็ต้องรออยู่ที่จุดนี้เนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปรอตรงกลางถนน คุณอาจจะไปบล็อกเลนฝั่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะเลี้ยวขวาที่ทางคู่ขนานนะคะที่ dual carriageway คุณก็ต้องไปดูละค่ะว่าไอ้พื้นที่ตรงกลางน่ะมันกว้างพอไหม is wide enough มันกว้างพอหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะคือคำตอบ ข้อสุดท้ายบอกว่า make sure that you leave enough room for the vehicle behind บอกว่าคุณจะต้อง make sure คุณต้องทำให้มันแน่ใจเลยนะว่าคุณมีพื้นที่เพียงพอสำหรับรถที่อยู่ข้างหลังคุณ คือคุณไม่สามารถจะทำอะไรได้นะ คุณจอดอยู่แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีรถมันมาจอดอยู่ข้างหลังรถคุณ คุณทำอะไรไม่ได้นะคะ คุณไม่มีความจำเป็นต้องกระตึ๊บไปข้างหน้าก่อน เพื่อที่จะมีพื้นที่ให้เพียงพอกับรถคันหลัง คือคนขับรถที่มันมาข้างหลังคุณเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องเว้นระยะห่างให้พอกับรถของคุณ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปทำอะไรข้อนี้ผิดนะคะ โอเคคำตอบคือข้อ C นะคะ Check that the central reservation is wide enough for your vehicle. ข้อ 27 You are waiting to emerge คุณคอยอยู่นะคะ emerge อย่างที่บอก emerge คือออกมาใช่ไหมจาก junction คือทางแยกนะคะ The windscreen pillar is restricting your view. What should be particularly aware of? คำว่า windscreen pillar คุณจำได้ใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร มันก็คือไอ้ขอบกระจกเนาะเขาบอกว่าคุณต้องการที่จะออกมาจากซอยนะ ไอ้ตัว windscreen pillar ไอ้ขอบกระจกเนี่ยมันบดบัง restrict คือบดบังการมองเห็นของคุณ อะไรที่คุณจะต้อง particular aware of ก็คืออะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มาดูรูป มาอีกแล้ว windscreen pillar นะคะเอออะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ แสดงว่าอะไรเอ่ยที่มันจะถูกบดบังด้วยไอ้ตัวขอบกระจกเนี่ยค่ะข้อ A บอกว่า lorries ก็คือรถบรรทุก รถบรรทุกใหญ่ไหมรถบรรทุกใหญ่ใช่ไหมเออ ถ้ามันมาแบบนี้จะบังบางส่วน แต่มันไม่บังทั้งหมดหรอก คุณต้องรู้ว่ามันคือรถบรรทุก เพราะฉะนั้นรถบรรทุกเนี่ยไม่ใช่ รถบัสทรงเดียวกันเลย ขนาดใหญ่เหมือนกันเลย คุณต้องเห็นละหัวรถบัสท้ายรถบัสคุณต้องมองเห็น เพราะฉะนั้นไอ้ตัว windscreen pillar เนี่ยขอบกระจกทำอะไรไม่ได้ motorcyclist ก็คือรถคนขี่มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์คันเล็กไหมคันเล็กใช่ไหมมันอาจจะเห็นแค่นี้ค่ะเนี่ยอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์คันแค่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว windscreen pillar เนี่ยมันบังมอเตอร์ไซค์ได้แน่ รถโค้ชรถโค้ชก็คือรถตู้ รถตู้อาจจะไซส์เล็กลงมากว่ารถบัสหน่อยนึงแต่คุณต้องมองเห็นแหละ หน้ารถโค้ชตูดรถโค้ชคุณต้องมองเห็นบ้างเพราะฉะนั้นคำตอบนะคะก็คือ motorcyclist ก็คือจักรยานมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายแหละนะคะที่มันจะถูกบดบังไปด้วยไอ้ตัว windscreen pillar นี่แหละนะ ข้อ 28 นะคะบอกว่า How should you use a satellite navigation system so that it doesn't distract you when you are driving? บอกว่าคุณจะใช้ sat nav ย่อสั้นๆ ไอ้ตัวที่บอกทางนะคะ คุณจะใช้มันอย่างไร เพื่อไม่ให้มัน distract ก็คือดึงความสนใจของคุณจากการขับรถนะคะ distract ก็คือดึงความสนใจจากการขับรถบอกว่าคุณจะใช้มันอย่างไร ข้อ A บอกว่า turn it off while you're driving in the build up area. Build up area ก็คือเป็นในชุมชนหมู่บ้าน เอออันนี้ก็เรียกว่าเป็น build up area ได้นะคะ เออเขาบอกว่าให้ turn it off คือให้ปิดซะ ถ้าเกิดว่าขับรถอยู่ในหมู่บ้านนะ ให้ปิด ข้อ B บอกว่า choose a voice that find calming ก็บอกว่าไอ้เครื่อง sat nav เนี่ยนะคะ มันก็เลือกเสียงได้ใช่ไหมเสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิงจะ accent อะไรสำเนียงอะไรมันเลือกได้นี่ใช่ไหมคะ เพราะนั้นให้เลือกที่มัน calming ก็คือทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกสบายมากที่สุดก็ให้เลือกเสียงแบบนั้นนะคะ ข้อ C บอกว่า only set the destination when you are lost ว่าให้เรา set destination คือให้ใช้เฉพาะเวลาที่คุณหลงทางเท่านั้น เออ ข้อสุดท้ายบอกว่า stop in a safe place คือให้หยุดรถ ในที่ที่มันปลอดภัย stop หยุดใน safe place ก็คือที่ที่ปลอดภัย before programming the system ก่อนที่เราจะใส่ข้อมูลเข้าไปว่าเราจะไปไหนเขาบอกว่าให้เราหยุดรถในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะ แล้วค่อยโปรแกรมมัน ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะสมมติว่าคุณขับรถอยู่ แล้วคุณก็ไปแบบขับอยู่ไปจิ้ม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 มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ คุณต้องหยุดรถก่อน แล้วคุณถึงจะใช้ sat nav อันนี้ตั้งระบบอะไรให้มันเรียบร้อยเสร็จแล้วคุณก็ขับนะคะ
ตอนนี้เราก็จบ 28 ข้อของบทที่ 1 Alertness แล้วนะคะ ถ้าใครอยากลองทำข้อสอบ mock test ก็ไปทำ mock test ของบทที่ 1 ก่อนได้นะคะ แล้วถ้าพร้อมก็ต่อบทที่ 2 ได้เลยค่ะ